โอ้ยเหี้ยมันรัด
จากไหนอ่ะ
บันไดวนบันไดวน
เข้าแล้วเหรอ
อือหือขึ้นมาบันไดวนละ
Amaru's inside.
โลโลโล
Console.
โลโล
อุ้ย
Planting.
เอ้า
แพนตรงไหนวะ
Above the desk. Above the desk. Amaru drop. In piano.
เหี้ยเพื่อนกูไม่บอกเลยว่า
Below you, please.
หลัง
Nice try.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
โลโลโล
อืม
ไม่ไม่ไม่ผม test ไมค์แป๊บนึงโล test test ไอ้เหี้ยเอ้ยหลุดเฉยเธอไม่ไม่ตายโอ้เธอไม่มันเจาะแล้วเจาะแล้วเจาะแล้ว
เอา เจ็บไหมทำไมอ่ะ
โอ้ย
ห้าสิบเธอไม่เหลือห้าสิบ
ห้าเสียบ
เฮ้ยไม่แหกกันหมดเลยวะ
One friendly operator remaining.
เฮ้ย
อะไรพี่ช่วยอะไรวะ
ฮิบานะฮิบานะรู้เกินอ่ะยิงวอลแบงมาเลยอ่ะ
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
เฮ้ยมันจะ พีคว่ะ
Proceed to bomb's location and defuse it.
มันจะพีคว่ะ ด็อกอัพยา
ตรงไหนพี่ ด็อกด็อกโดบยาเหรอ
เออผมไม่เห็นมันอัพยา
แต่เอโคตายแทนคืออะไรวะ
มันอัพให้โคเปล่า
มันอาจจะอัพยาให้เอ็กโคก็ได้
You have dropped the defuser. The defuser is now secured.
มึงนะไม่มีโดนเอโคแอบแถวนี้ว่ะหน้าหลังซ้ายขวาเลยว่ะ น้องอยู่ข้างนอกซ้ายนะระวังนะโคตรเยอะ
No longer in possession. Friendly, last operator standing.
ไหนมีโดนไหมโดนไม่มีเลยเหรอเออสวย
There's a camp on your right. Behind you, behind you. There's a camp on your right.
Four last stop standing.
เฮ้ย
Op four eliminated.
เฮ้ย
เฮ้ย
เย็ดเค
เอ็ดปะวะ
โคตรโหดเลยไอ้สัส
เอ็ดเป้านะ
ไม่ใช่
ใช่
โคตรโหดเลยเย็ดแม่
เอ็ดเป้านะเอ็ดเป้าวะน่าจะเอ็ดนะ
ไงล่ะ ต้องเชื่อ
ไม่รู้ไม่รู้เอ็ดเปล่าเอ็ดเปล่า
เชื่อ ไปตรวจ
เอ็ดดี้
ผมไม่รู้ว่ะ
เลือดดิไปตรวจเลือดเดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่คนละเอ็ดที่คนละเอ็ด
หนึ่งสอง เอ็ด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 ปะวะ
เอา
เอ็ดเอ็ดเออเอ็ดเอ็ดเอ็ดใช่ใช่กูยิงเอ็กโคไปโอเคครบกูเอ็ด
ไม่รู้ว่าเอ็ดเปล่า
เห็นเปล่า
เอ็ด
<laughs> พี่ดีแม่งปั่นว่ะพี่ดี
น่ามั่นใจเหรอ
เอ็ด
มั่นใจป่ะอะมั่นใจเปล่า
ผมยิงเอ็กโค
เออ
เอ็กโคตอนแรกเลยแล้วก็
เออ
อ่าเยเกอร์
เพื่อนเพื่อนไม่ได้ยิงเลยเหรอโซเฟียยิงใครไปว่า
ไม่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  เยนเกอร์เยเกอร์เยเกอร์ผมยิงบันไดลงมาปุ๊บผมเจอใครวะด็อก
อืม
ด็อกเสร็จอาลีบาย
We need to locate a bomb.
อาลีบายเสร็จก็เป็นไอ้นั่นไงไอ้ตัวสุดท้ายนั่นน่ะไอ้วอลคิลี่เอ็ดฮัลโหลอย่ามาเสียมฉันนะ
ตาตาเมื่อตาเมื่อกี้มันมีมิวด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
ไม่มีได้ไงไอ้ยสโมกว่าสโมกกับมิวนี่แหละสองตัวเนี้ยชุดอะ
สุดอะไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋ออย่าตอนสุดท้ายแกไม่ได้ยิงวาคิลี่ชุดไม่ใช่วาคิลี่บอกเลย
ไม่ใช่ อ้าวแล้วตัวอะไรวะ
เออ
ตัวสุดท้ายอ่ะ
ไม่สโมกก็มิวอ่ะสองตัวนี้แหละ
เอาเหรออ่ะแต่ไงผมก็เอ็ดอยู่ดีอะ
ชุดมันดำๆแง่มั่นใจเปล่า
มั่นใจเพราะว่าตานั้นผมยิงได้สองตัวผมมีคลิปเดี๋ยวกูดู
ไล่ดีๆ ไล่
ดูไป
Insertion in ten seconds.
ดีๆใจ
เดี๋ยวผมไปดูคลิป
ขนาดยิง
เดี๋ยวผมไปดูคลิป
ขนาดยิงยังผิดเลย
Five.
เออก็จำไม่ได้อ่ะเนี่ยมันมีวอล์กเนี่ย
บอก
อ่ะ
A bomb must be located and
มันไม่เอ้ยแต่ที่แล้วไม่มีวอล์กเหรอ แล้วทำไม
มีวอล์กมี
มีเปล่ามีไม่รู้นะ
วอล์กก็มีตาที่แล้วอ่ะ
วอล์กอาลีบายเอ็กโคเยเกอร์
นี่ไงสปาวพิงโหดเกิน
นี่ไง
แล้วตัวสุดท้ายเป็นมิวหรือสโมกได้ไงวะ แล้วตัวสุดท้ายมันเป็นไอ้มิวสโมกได้ไงวะพี่ตัวสุดท้ายตัวนั้นอะถ้าเป็นวอล์กดิ
<laughs>
พี่หลอนผมวะเนี่ย
มีด็อกอาราบายเอ็กโคเยเกอร์
พี่หลอนผมอะ
แล้วตัวอะไรวะ
เฮ้ยหมออยู่นี่ยิงยิงยิงซ้ำยิงซ้ำมันยิงซ้ำเนี่ยตามปิ้งเลยตามปิ้งเลยตามปิ้งตามปิ้ง
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงมันมีตัวอยู่ข้างข้างๆด้วยเนี่ย อ๋อไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
Bomb has been located.
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮฮะ
เรียบร้อยมันเจาะรูแล้ว
เยเกอร์
Four last operator standing.
ว้าว
You have located a bomb.
น่าสนใจ
In meeting, in meeting, meeting.
น่าสนใจ น่าสนใจ
Plant, plant. Nice.
Op four neutralized. Mission successful.
พี่เสี่ยมผมนี่หว่า
ไม่ได้แย่งไงตัวเห็นก่อน
ไม่ใช่ ผมจำได้แล้ว
ไง
ผมเก็บเอ็ดคุณอย่ามาเสี่ยมผมผมจำได้แล้ว ว่าตอนแรกผมมีแค่สองเคล คุณเสี่ยมผมอะ
ตัว <laughs> ตัวสุดท้ายตัวอะไร
ไม่รู้วอลเคลลี่อะยังไงก็ต้องวอลอะเพราะผมรู้สึกเสียงปืนจะใช่นะวอลเคลลี่ตอนมันยิงจากบันไดอะ เอ็ม พี เอ็กซ์ แน่นอนผมเดาว่า วอลเคลลี่ครับเป็นคำตอบสุดท้าย
ผมนับว่ากู
ปั่นจันเจโคตรหา
อย่าอย่าอย่า
จันเจหลอน
คุณหลอนหมดแล้วเนี่ย
กูว่าละตามเมื่อกี้เงียบๆไม่ได้ตั้งสมาธิหรอกนั่งนั่งไล่ไว้ไล่ไทม์ไลน์อยู่
เฮ้ยแต่ผมเก็บไปทั้งสามตัวนะเว้ย
สามตัวไหน
เนี่ยก็ดูดิคิวผมเป็นสิบแล้วเนี่ย จากเจ็ดเนี่ย
ไอคิวผมห้าแล้วอะ assist อีกหนึ่งอะ
เดี๋ยวไอ้ข้างล่างสองตัวมึงยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะนะ
We need to locate a bomb.
นี่กูไม่กด แท็บดูนี่กูไม่รู้นะเนี่ย comeback อีกป่ะเนี่ย
ใต้ดินว่ะ
Be advised your drone has located.
อย่า รีบตายก็พอแล้ว
โอ้ยแป๊บนึงขอตั้งสมาธิก่อน
Drone has located a bomb.
ตัวตัวอะไรวะ
ไม่รู้ ไม่เห็นนะ
น่าจะอธิบายเหมือนเดิมนะ ไม่น่าใช่
โอ้โหผมแม่งแปลกๆไอ้ที่หนึ่งฝั่ง
Ten seconds before insertion.
นู้นมากเลย
Five seconds before insertion.
สปาว ชั้น สอง
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
ปากล้องอีกแล้ว
ให้โดด
เออนั่นก็ขยันปากล้องเหลือเกินน่าจะวาคิลี่ปะ เสียงเหมือน
ดูกล้องหากล้องเลย
แต่ไม่น่าใช่ ไม่มีแทชเชอร์เว้ยต้องมายิงจากข้างบนให้โซเฟียยิง
ซี โฟร์ ว่ะ
One again, second floor.
โอเคมันลงไปข้างล่างแล้วพี่ตัวนี้ ไม่ใช่วอล์กอ่ะ น่าจะเป็นด็อก
ด็อกก็มีนั่นแล้วไง
ไม่หมายถึงในด็อกขึ้นมาข้างบนอ่ะ
Bandit เว้ย
เพราะว่า
ไม่ใช่ Dog Bandit เว้ย
เหรอ
Droning yellow.
เหลือห้าสิบอ่ะ
One guy in pipes.
เฮ้ย โอ้โห เตรียมเปิด ต้องหาอะไรเจาะ ต้องเปิดให้ได้
ยิงให้ยิงให้แล้วยิงให้แล้วยิงให้แล้ว
บอกให้มันเจาะดิ เอ็ด open
Open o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 pen
open the garage please now now
Open now now
now now
โอเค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 
<laughs>
อ่ะกูตายง่ายจังวะ
แล้วไม่มีเวลาแล้วเร็ว
The defuser is no longer in possession.
ๆมีเวลาแล้ว ปาดป่ะน่ะ
ป่าไม่เพื่อนยิงให้แล้ว
เจ็บหนักตัวนึง หลังรถขาว
Has been recovered.
บีไฮไวแบร์บอกเพื่อนหน่อยดิ
Dog slow, one H P.
One op four remaining.
ไวแบร์ไวแบร์ไวแบร์ไวแวน
You have dropped it.
โอ้
Nice.
โอ้
Op four eliminated.
มาเว้ย
ใครมา
ไม่รู้ฮะ
ฮะ อะไร
เฮ้ยชนชนะแล้วเนี่ยฮัลโหลมึงยังศูนย์คิวกันอีกเหรอ
<laughs> ไอ้เลอร์ไอ้เหี้ย
ใช่ ใช่ ผมยังศูนย์คิวอยู่
เหี้ย
เลอร์ทำไมทำอย่างเงี้ย
ก็ดูสี่
ตาตานี้เออมาก ตานี้เออจริง
เราเราได้สี่มันได้สองเป็นหกไอเลอร์ตายทุกตาศูนย์หนึ่ง
ใช่
ตานี้ผมเออตานี้ผมเออ